ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมีอะไรแข็งๆมากระแทกหัวไอ้เจ้าตัวนี้รู้เวลาที่ซีหมุนมันเนี่ยมันก็จะหมุนแบบตามแบบ real time เลยนี่คือบริษัทนวัตกรรมอย่างแท้จริงผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลากหลายวงการด้วยกัน ซีเชื่อว่าถ้าซีพูดชื่อแบรนด์นี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าเอ่ยสว่านเอ่ยสารพัดเครื่องมือช่างเอ่ยใครๆก็ต้องรู้จักแบรนด์นี้ที่ชื่อว่า BOSCH อยากจะบอกว่าหลายคนอาจจะไม่รู้แต่ BOSCH เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์ดังระดับโลกหลายแบรนด์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ยุโรปไปจนถึงเป็นผู้ชำนาญการผลิตเซ็นเซอร์ด้วยและตอนนี้ซีอยู่ที่ BOSCH Innovation House ที่ True Digital Park ค่ะ พอมาทำสกู๊ปที่เนี่ยซีเพิ่งรู้ว่า BOSCH นี้ไม่ธรรมดานะนำเข้าสินค้ามาประเทศไทยเกือบ100 ปีแล้วค่ะและตอนนี้เข้าสู่ยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบบริษัทเขาก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มี solution ครบเชียร์เดี๋ยวจะพาไปดูอุปกรณ์ตัวแรกนั่นก็คือสว่าน นี่คือสว่านยุคใหม่ค่ะยุคใหม่ยังไงเหรอก็เพราะว่าสว่านตัวนี้เป็น Connected Tools ที่มีระบบ Bluetooth เชื่อมต่อกับ BOSCH Toolbox Application ทำให้คุณเนี่ยดูรายละเอียดเกี่ยวกับอุปกรณ์หรือว่าดูว่าเฮ้ยเนี่ยเราอะใช้งานสว่านตัวนี้มานานแค่ไหนแล้วถ้าหากว่าสว่านมีปัญหาขึ้นมามันก็จะแจ้งเตือนในแอปได้เลยค่ะและอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือสว่านตัวนี้จะมีน้ำหนักเบากว่าสว่านทั่วไปมากเพราะเขาใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทำให้เวลาที่ใช้งานเนี่ยหนักมือเมื่อยแขนน้อยลงเยอะเลยค่ะ ของไฮเทคเนี่ยมันต้องช่วยชีวิตคุณได้นะคะนี่คือหมวกช่างที่ไฮเทคมากและมันจะสามารถรักษาชีวิตคุณได้มันชื่อว่า BOSCH iSight Smart Helmet หมวกตัวนี้นะคะช่างใส่เวลาไปออกไซต์ข้างนอกก็จะมีแบบว่าอันตรายรอบตัวที่เราอาจจะไม่รู้ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรแข็งๆมากระแทกหัวไอ้เจ้าตัวนี้รู้หรือว่าถ้าคุณเกิดเป็นลมขึ้นไปเดินเข้าไปทำไซต์ในถ้ำในเหมืองอะไรก็ตามเนี่ยถ้าคุณล้มก็รู้อีกต่างหากนอกจากนี้ในชื่อของ iSight ค่ะมันก็จะสามารถระบุพิกัดและเข้าไปช่วยเหลือได้ว่าช่างคนนี้เขาอยู่ที่ตรงจุดไหนแม้กระทั่งถ้าคุณถอดหมวกเขายังรู้และสามารถแจ้งเตือนคุณได้ว่า ควรใส่มันจะได้ปลอดภัย อุปกรณ์ตัวนี้เป็นสตาร์ทอัพภายในของ BOSCH เองซึ่งแน่นอนค่ะว่าอีกไม่นานนี้ก็จะมีขายในท้องตลาดแน่ๆพอเป็นบริษัทนวัตกรรมเต็มรูปแบบเขาก็เลยทำงานใกล้ชิดกับสตาร์ทอัพมากๆเพื่อจะได้ช่วยกันพัฒนาเทคโนโลยีเจ๋งๆทดสอบการใช้งานและนำมาใช้จริงในอนาคต และสำหรับตัวนี้เครื่องวัดระยะเป็นตัวที่สถาปนิกหลายๆคนช่างวัดนะคะมักจะรู้จักเป็นอย่างดีหรือคุ้นเคยเป็นอย่างดีเพราะว่าทุ่นแรงเราไปได้เยอะมากแต่ทีเด็ดเขาก็คือมีแอปพลิเคชันที่สามารถใช้งานควบคู่ไปเลยหลังจากที่คุณเอาไปวัดไม่ว่าจะเป็นขนาดพื้นที่ห้องหรือเป็นประตูหน้าต่างอะไรก็แล้วแต่เพื่อความแม่นยำและลดขั้นตอนก็คือไม่ต้องจดแล้วจ้ะขึ้นในแอปทันทีเลยค่ะ นี่ตัวนี้เจ๋งมากค่ะ ตัวนี้คือ XDK Sensor Development Kit ค่ะ บอกได้เลยว่าตอนเห็นหน้านี่ก็คือแบบมันคืออีหยังนะคะ แต่คุณดูสิ showcase ที่เขาขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะเขาบอกเลยว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่สามารถวัดได้หลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิแสงเสียงความชื้นความเข้มของสนามแม่เหล็กและแรงกดครบทุกอย่างค่ะ เวลาที่ซีหมุนมันเนี่ย มันก็จะหมุนแบบตามแบบ real time เลย เหมือนมือถืออะพอตั้งก็ตั้ง พอนอนจอมันเอียงตาม คือพูดได้เลยว่ามือถือ 75% ในโลกใช้เซ็นเซอร์ของ BOSCH เขาอยู่แหละ แหม ล้ำจริงๆ เซ็นเซอร์นี่เขาพัฒนามากว่า 40 ปีเลยทีเดียวนะคะ ไม่ใช่แบบ 5 ปี 10 ปีนะจ๊ะ ถึงจะได้ขนาดนี้ เซ็นเซอร์ตัวแรกที่เขาพัฒนาคือเซ็นเซอร์ที่ทำให้ถุงแอร์แบ็ก ขึ้นมาทำงานและรักษาชีวิตของเรา และเราจะเกี่ยวกับเซ็นเซอร์เขาได้ยังไง เกี่ยวได้ค่ะ เพราะตัว XDK Sensor Development Kit ตัวนี้เขาทำเสร็จแบบนี้แล้วเขาก็บอกว่าเปิดโอกาสให้กับนักวิจัยนักพัฒนาไปจนถึงนักเรียนนักศึกษาที่สามารถต่อยอดผลงานที่ตัวเองคิดขึ้นมาเนี่ยใช้พัฒนาต่อไปจากตัวนี้ได้เลย พูดถึงเซ็นเซอร์แล้วเนี่ยต้องขออัปเดตว่าล่าสุดนะคะทาง BOSCH เนี่ยได้พัฒนาระบบจอดรถไร้คนขับ หรือ Automate Valet Parking ร่วมกับ Daimler ซึ่งได้มีการทดสอบแล้วในที่สนามบินสตุตการ์ดของประเทศเยอรมนี เขาได้ใช้ video camera ร่วมกับ AI ในระบบ Driver Assistant ของ BOSCH ที่ทำให้เราได้รู้ว่ามีที่จอดรถว่างตรงไหนบ้าง และยังสามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางโดยรอบได้ ขณะที่รถกำลังถอยเข้าจอด และกระเป๋าที่หน้าตาดูเหมือนตู้ PC ตัวนี้ มันคือ BOSCH Digital Factory Kit ที่จะช่วยให้โรงงานที่มีเครื่องจักรเยอะๆ สามารถใช้เจ้าตัวนี้เป็น hub ในการเชื่อมต่อและควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ เซ็นเซอร์ รวมถึงเข้าถึงข้อมูลการผลิตต่างๆ ผ่านระบบคลาวด์ที่จะสามารถเปลี่ยนโรงงานธรรมดาให้กลายเป็น Smart Factory ได้ง่ายๆเลยค่ะ อันนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากดู Smart IoT แบบจัดเต็มจริงๆเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ Smart Campus Smart Solution ของเขาค่ะ อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ บอกได้เลยว่าแม้กระทั่งเป็นตัวอาคารเขาเนี่ยเขาก็โชว์ความเป็น Smart Building ประหยัดพลังงาน และมีความชาญฉลาดครบทุกอย่างแน่เห็นแล้วเนี่ยอยากไปอยากไปค่ะ ซึ่งก็มีตั้งแต่เซ็นเซอร์ในการตรวจจับแสง เซ็นเซอร์ในการช่วยบอกการหนีไฟแบบอัจฉริยะ รู้เลยนะคะว่า plan ในการ evacuate หรือการอพยพขนย้ายในกรณีที่มีการเกิดเพลิงไหม้เนี่ยชั้นไหนต้องออกไปก่อน สิ่งที่ซีชอบเกี่ยวกับ solution ของ Smart Building คือคำนี้เลยค่ะ preventive maintenance คือกันไว้ดีกว่าแก้ พอคนเยอะชั้นแยะแบบนี้การใช้ลิฟต์เขามีระบบที่ชื่อว่า Lift Monitoring System เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะคอยรีโมทเข้ามาดูได้อยู่ตลอดเวลานะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะดูว่ามีจุดบกพร่องมีข้อเสียอะไรอยู่ตรงไหนของระบบของลิฟต์หรือเปล่าค่ะ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยปลอดภัยอยู่เสมอและก็สะดวกอยู่เสมอ คือเมื่อต้นปีซีไปเยี่ยมบูธ BOSCH ที่งาน CES 2020 นะคะ ตอนนั้นไปดูรถไร้คนขับ รถที่จับหน้าเราตลอดเวลาว่าใครขับ แล้วก็จะได้ personalize ได้ถูกใจเราว่าใครนั่งในรถบ้าง เกิดอุบัติเหตุมาเนี่ย จะได้ป้องกันถูกคน ประทับใจมาก นี่คือบริษัทนวัตกรรมอย่างแท้จริงผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลากหลายวงการด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รถยนต์ไปยันอุปกรณ์ IoT ต่างๆ ค่ะ และตอนนี้นะคะ BOSCH Innovation House นั้นมีแห่งที่ 2 อยู่ที่เชียงใหม่แล้วนะ แห่งที่ 2 นี้นะคะ ตั้งอยู่ที่อุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เขามีโชว์เทคโนโลยีเด่นๆ อย่างเช่นระบบโซลูชันของอาคารที่อยู่อาศัยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดโอกาสให้พัฒนาแลกเปลี่ยนข้อมูลกับสตาร์ทอัพใหม่ๆด้วย ใครไปเที่ยวเชียงใหม่ แวะเวียนไปดูได้นะคะ ไม่ว่างไปแต่อยากดูเดี๋ยวนี้ทำไง เขามี virtual tour จ้า search เลยคำว่า a virtual tour to BOSCH Innovation House แล้วกดเข้าไปทัวร์ผ่านจอได้เลยซีว่าดีค่ะ ไปดูซะ